สวยพี่
มาว่าเปลี่ยนครับเอาเบอร์มือตี
ไก่ไม่ได้ตอบ
เอาบางช็อตบางช็อต <laughs> เดี๋ยวพี่เนกไม่ได้เกิด โอ้ยตามนิดเดียวครับ
ไม่ได้แรง
ไม่ใช่ให้ลงตรงแกนมันโดนไง
มาว่าโอ้โหสองใบติดครับเปลี่ยนครับ
ตีลากตีเลียดตีจบตีชก ยกได้หมด
เขาคำนวณมาแล้วให้ตีให้ผ่านแกน
บ้านมันฉลับเมื่อกี้ก็ไม่โดน
มุกกี้เขาสู้ครับ
คำนวณมาแล้วคำนวณมาแล้ว
สวยสวยหลายสวยนิดเดียว
เอ้ยพี่บอกว่าชัก
ก็ตีได้ตีใหญ่
เขาอยู่บ้านเลี้ยงลูกเขาตีกาเลี้ยง
ก็ต้องทำอ่ะ ก็ต้องเอาอ่ะ
เอาตีเปลี่ยนครับตีเปลี่ยน
ธรรมดา
แต้มเดียวเกมครับนี่
พี่ต้นแทนพี่ต้นแทน
แต้มเดียวไก่ถึงกระดูกเลยนะบอกก่อนนะ
แพ้ไม่เหลือเลยครับ
แขนจัด
โอ้ยนิดเดียวครับ
พี่ต้นแทนผมพอดี
เอาคุ้มสวยครับ ตีตีตี
ห้า
เบิร์ดถ้าแกออกนี่ไม่มีคนโบ๊ะบ้าเลยนะ
ตีนับห้า ตีนับหก
เอาตีรับหกครับ
สู้จนตัวตาย
ไปแล้วค่ะ
มีพี่ต้องไงเดี๋ยวพี่ต้องโป๊ะ
พี่ดาวไหม
ตีนับสี่
โอ้ยมาวะ6 แต้มโหสุดยอด
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวด่าผมอีก
หลบหลังเพื่อนไง
หลบหลังเพื่อนมีตะปูถอย
6 7 8 แต้ม
โอ้
เอาเสียหนึ่งอยู่ครับตีเปลี่ยน มาว่ะ
2 แต้ม
ไอ้พวกนี้เล่นการพนันไม่ได้เลยว่ะ
เอายาไทย
ไม่ได้สองว่ะ
ไอ้พวกนี้เล่นการพนันไม่ได้จริง
ถือว่าตีเปลี่ยน
อ๋ออย่าไม่สองแต้มค่ะสองแต้ม
เหมือนเป็นคน
ลูกพี่ต้องอยู่ข้างล่าง
แนนคุมปุ๊บเจเงียบเลย
โอ้ยลูกใครอ่ะ
สองสอง
เอาสองเสียสอง เอาคู่เลยครับ
เป้าใหญ่มาเลย
เอาคู่เลยเอาคู่เลย
โอ้ยเจ๊
ไหลไม่ถึงก็เปิดตรงๆเอาออกเลย
เฮ้ยก็พี่เกิ้ลมา
โอ้ยทีเดียว
เจพี่เกิ้ลมาอีกแล้วไม่ต้อง
เราเขาเหย่งแล้วไงพี่เกิ้ลฝั่งนู้น
เอาตีเปลี่ยนครับตีเปลี่ยน
ไม่ก็เบิร์ดโยนไปแล้ว
เบิร์ดกินไก่ก่อน
เบิร์ดโยนไปแล้วต้องตาหน้าต้องตาหน้า
ตาหน้ารถ
เฮ้ยเบิร์ดกลับก่อนเนี่ยเบิร์ดไหม
นะ
เบิร์ดมองไอ้ยิงมาก
ก็มันเหย่งแล้วมันโยนสามไปแล้ว
เบิร์ดกลับก่อนเนี่ยหาเบิร์ดไหม
หาดิ
โอ้ยนิดเดียวครับ
เดี๋ยวจะกลับต้องจ่ายตังค์ด้วยนะจ่าย
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เอาพี่ดาวไหลตรงๆนะครับ
เบิร์ดไม่ได้ยินว่ะ
กลับต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ กลับต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ
เบิร์ดหูอื้อว่ะหาไม่ได้ยินว่ะ
ตีครับตี
พี่เกิลที่แคชเชียร์นะครับ
ต้องตีออกลูกเกม
นัดกับเราอยู่ข้างเดียวกันนะ
แท็กออกไปเลยพี่ดำ
กรุณาเดินมาที่แคชเชียร์นะครับ
ตรงๆสวยไหลเข้าเลย มีลุ้นอุ้ย
กรุณาเดินมาที่แคชเชียร์นะครับ
เกือบ
โดนแล้วบาง
เฮ้ยตอนนี้เกมอยู่นี่หว่า
คุณจับมือกับพี่หน่อยยังไงนะไปอยู่ข้างเดียวกันอ่ะ
พี่เกิลพี่เกิลเข้าเลยพี่เกิล
เกมตีอ่ะ
พี่เกิลเข้าเลย
อดแน่
มาหารแทนเบิร์ดหน่อย
เอา
เบิร์ดเกิล
อะไรว่า
เข้ามาผมจ่ายตังค์เลย
กรุณาเดินมาหาแคชเชียร์ด้วย2แต้มเกมด้วยนะ
แกอยู่ในแลบไงอยู่ในลืม
แล้วลงมาถึงได้แต้มเกมด้วยนะ
มาพี่เกิล
แท็กออกแท็กออกสองลูก
ทำไมทิ้งภาระที่จัง
พี่เกิลตีออกไปเลย
มันไกลมากเลยนะ
เออไหลมาตรงๆ
ตีเยอะ
อันนี้เดียวครับ
พี่เปาบอกสวย
เอาเลยครับเอาเกมครับจบ